สวัสดีค่ะ อุ้ยน่ากินเนาะ หอมแบบปลาร้ามาก มันก็จะรกๆหน่อย ดูสิ แม่งไม่โฟกัสอ้าย fuck แม่งไม่โฟกัส ร่วงอีกแล้วร่วงทุกวันทำเกี่ยวกับอาหารนี่คือร่วงนะคะ เราจะบอกว่าเวลาเขากินส้มตำอ่ะมันไม่ใกล้อ่ะแบบนี้ด้วย เวลาเขากินส้มตำอ่ะ ทำไมต้องแบบ อะไรนะอื้อหืออื้อหือมันมีคำอื่นไหม ชิมก่อน <laughs> ดีมาก มันมีคำอื่นไหมที่จะไม่ใช้อื้อหือเดี๋ยวเอิญจะลองสรรหาคำอื่นมานะโดยที่ไม่ใช้คำว่าอื้อหือนะเดี๋ยวมาลองดูว่ามันจะได้ไหม โอเค ผักกาถินยอดผักกาถินขอคำแรกก่อนอันนี้เป็นมะม่วง ข้าวโพด กุ้งปู ทะเลแล้วก็ไข่แดงนะคะ เดี๋ยวเอิญจะไม่ใช้คำว่าอื้อหือนะเดี๋ยวเอิญเราจะหาใช้คำอื่นนะ แซ่บซีด ได้อยู่ แต่มันก็ยังจะติดคำว่า อือหือใช่ไหม โอเค no problem ไม่มีปัญหาอะไร ต่อไป ไข่ใหญ่ๆแดงๆเนี่ยชอบนะคะ เอาคำใหญ่ๆไปเลย อะไรเข้าปากได้ก็เล็กหมดแหละใช่ปะโอเค เสี่ยวซ่าน ว้าว คำต่อไป เหลืองอ่อยเลย ก็ยัดเข้าปากไปเลยสิคะ ขออีกได้ไหม นะขออีกทีได้ไหม อันนี้กินนะ ขอซดอีกทีได้ไหม มันดีมาก มันได้นะมันได้ คำต่อไป ปู แข็งๆแบบเนี้ยต้องใช้ฟันขบ แล้วก็ดูด อันนี้คือการกินอาหารนะ อันนี้ก่อนละกันเดี๋ยวแสบท้อง ใหญ่ๆเน้นๆจุกๆละมุนปากมาก <laughs> น้ำไหลเยิ้ม ฟินมาก ขอสอง <laughs> น้ำดีมาก น้ำดีมาก โอ้โห แซ่บไม่ไหวอ่ะ ขอลองปูหน่อยละกัน เอิญไม่ใช่ปรมาจารย์ด้านการกินนะ ต้องขอบอกไปเลย เพราะว่าไม่งั้นเอิญทำคลิปกินแล้วนะ เนื้อเบียดกันมาก ขอแบบเอาเข้าปากแบบใหญ่ๆแบบนี้เลยละกัน ไม่คัดนะ ไม่ตัด น้ำราด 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 ลิ้นช้อน แล้วก็ดูด ขอน้ำอีกที หมดไปหลายน้ำละ ดีมาก ที่สุด กินไป คิดถึงฉากนั้นไป ไม่งั้นพูดไม่ได้นะคะ ขอแบบมะม่วงแบบเต็มเต็มคำเลยแล้วกันแบบเอาแต่แบบมะม่วงอะ มามะม่วงเน้นๆ น้ำหน่อย เสียวถึงกระดูกเลย โอเคคำสุดท้าย จุกจุกหนักหนัก คำสุดท้ายจุกจุกหนักหนัก ปู และกุ้ง ขอจุกจุกหนักหนักเน้นเน้น คำสุดท้ายจุกๆเน้นๆแตกแล้ว แตกแล้ว น้ำลายอ่ะแตกแล้ว <laughs> คนดูใช่ไหม โอเค นะ ก็เป็นการทำคลิปแบบสไตล์เอิญนะถ้าเกิดเราแบบไม่ใช้คำว่าอื้อหืออื้อหืออื้อหือ เราจะใช้คำไหนได้บ้างให้มันกินแล้วได้อรรถรสอ่ะเพราะว่าหลายๆคนอ่ะทำคลิปกินก็จะมีแบบอื้อหืออื้อหือแล้วก็แค่นั้นแหละแล้วก็จบแต่นี่เป็นแบบกันเนาะโอเควันนี้หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับเอิญนะคะสำหรับนี้บาย อ๋อ อันนี้คือเสียงเผ็ดเสียงซีดนะไม่ใช่เสียงอะไรนะ That's it.